เราต้องก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณกลุ่มสตรียูเนสโกนาริตะญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ได้เมตตาชาวช้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้พา คนอ้วนครับพาคนอ้วนเดินสายทำบุญครับ เดินสายทำบุญ แจกกล้วยนะครับ ผมแจกกล้วย น้องช้างที่ ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจาก หลายๆ หน่วยงานนะครับ ก็มีคุณ คุณป้า เอฟ ซี ใจดีนะครับ ได้ส่งมอบคะแนนมาให้ คอนโต้นะครับคอนโต้ก็เลยจะเอามา นำมาซื้อกล้วยมาให้น้องช้างที่ ลำบากกว่าพวกเรานะครับ สถานที่แรกเราก็ไปมาแล้วนะครับ ที่บ้านยะวึกนะครับ พายพายอะไรคุณอ้วน
ผายฟุกครับ
พายฟุก
ครับ
พายฟุกนะครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่า ช้างอยู่ที่ลำแม่น้ำมูลนะครับ เราก็เลย
รถรถกระบะไปไม่ได้ครับ
รถกระบะไปไม่ได้เราก็เลยมอบให้เจ้าของช้างไว้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่หมู่บ้านหัวนาคำนะครับ เพื่อจะเอามาให้น้องโพทองนะครับ ตอนนี้เราโค้งเข้ามาถึง น้องโพเงินน้องโพทองแล้วนะครับนั่นนั่นนั่นไงครับ
เยี่ย
เห็น น้องโพทองแล้วนะครับ เราต้องก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณกลุ่มสตรียูเนสโกนาริตะญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ ได้เมตตาชาวช้างนะครับ ได้ขอบคุณป้าทิพย์มากๆครับ ที่ได้เป็นสะพานบุญมาให้ ชาวช้างทราชของเรานะครับ ตอนนี้เราต้องไปหาเจ้าของช้างก่อนบอกคนอ้วน ต้องไปหาเจ้าของเขาก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็จะไปอีกหลายๆเชือกนะครับ เรามาแวะให้ โพทองก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่นะครับ วันนี้เจ้าของไม่อยู่นะครับ เราก็เอามาให้เองเลยนะครับ เป็นช้างที่ไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือจาก หน่วยงานไหนครับ นอกจากหมู่บ้านทาราชเราจะหยิบยื่นนะครับ นี่ควานไม่อยู่ให้คนอ้วนเป็น ตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทน พาคนอ้วนเดินสายทำบุญนะครับ
เอา มาเร็ว มาเร็วเอา
โพทองนี่เป็นช้างนักแม่นนะครับ <laughs> ให้กินแล้วยังมีพิษนะครับผม ให้กินแล้วยังมีพิษ ให้กินแล้วมีพิษครับ ผมว่าวางไว้ก่อนอ้วนวางวางไว้ อันตรายครับ <laughs> เราต้องโยนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ผมเพราะว่าน้อง ค่อนข้างจะนักเลงนะครับ
นั่นเอง
เพราะว่าไม่ใช่ควานนะครับ เราจะก็จะแบ่งไปอีกหลายๆเชือกนะครับ
นี่ไหมครับ โซ่น่ะสามารถเอาไปผูกบนต้นไม้เองได้เห็นไหม
<laughs> เอาโซ่ขึ้นบนต้นไม้ได้ครับ
อย่าโยนกล้วยนะครับ อย่านะ
ช้างนักเลงครับผม เราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าต้องโยนนะครับ เพราะอันตรายมากครับอู้
เอาไปได้ครับผมผมก็เสียวเหมือนกันครับ
<laughs> เราก็อยู่นานไม่ได้ครับผม
ครับ
เราให้แล้วเราก็ต้องถอยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปให้เชือกใหม่ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเชือกต่อไปนะครับ เชือกอะไรครับ คุณตา
โอแก้ว
ชื่อซีดอกอแก้วครับ
โอแก้ว
เป็นช้างบ้านเบงนะครับ นี่ก็เป็นช้างของลุงพลักษ์นะครับ
ครับเร็ว
ครับเราก็เอากล้วยมาให้นะครับ
เออ
อ่า
โอ้มีสองเสียงตัวนี้ไหม
<laughs> มีสองเสียง
ซีดอกอแก้วครับที่เราเคยมาถ่ายนะครับ
ครับรอเร็วเสียงรอเร็ว
คนอ้วนก็สั่งได้ครับ
ครับรอเร็วลูกครับ
เอาน้ำมนต์ของไหนลืมโคหัวมัดเลยว่ะมันไม่ได้ฝึก
เอา กดจิไปเลย
เออนะมันปอนแม่โอ้มะสร้างหน้า
เอา โอ้
มะสร้างหน้า
มีมีกี่เชือกคุณตาบ้านเบง
เดี๋ยวนี้มีอยู่สาม
มีอยู่สาม
อืม
อยู่ที่ไหน
ของอาของอาชอนมันของอาชอนของของอาดุก
ของที่ดุก
อยู่บ้านอีนวล
อืม
แล้วก็ของของตะอุ่น
ครับ
เออมีสามเชือกเดียวนี่
ของตู้น้องแป้งนะบ่
ฮะ
น้องแป้งบ่อยู่อยู่ไส
ก็อยู่นู่นแหละอยู่มอง
ครับรอเร็ว
ทาง
เขาเคย
โอ้อยู่ทางออกต้นต้นสะเดาบ่
ครับ
มองกับต้น
อ๋อครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้อีกหลายเชือกของบ้านเบงนะครับ ให้กอแก้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็นหลายเชือกครับ วันนี้ทำบุญใส่เสื้อขาวครับคุณอ้วน
ครับ
สายบุญครับ
หายบุญครับ
สายบุญครับ ใส่เสื้อขาวครับ
ใจบุญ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 สินทาน อ่าเสีย
คุณตามีอะไรฝากขอบคุณเอฟ
เออเอ
ซี หรือเปล่าครับ
อขอบคุณหลายๆที่ช่วยช้าง ขอบคุณหลายๆเด้อที่ช่วยช้างจังหวัดสุรินทร์
ครับผม
เออ ขอให้เจริญเจริญ เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ
รูปหล่อมากเลย หลังก็หล่อเนาะ
โอ้เรื่องนี้บ่ทัน
ครับ
จมูกโด่งอยู่เนาะ
สูงแห้งเนาะ
นะ
สูง
จะปี
สิบปีสิบปีเต็มเลยเขาเขาสิบปี
สิบปี
แม่น แล้ว ให้กล้วยไหม
ครับเรามาถึงบ้านของน้องอะไรครับเนี่ย
น้อง สร้างหรือยังก่อน
เด้ ชื่อน้ำโชคชื่อไอ้ชื่อไทยนะชื่อน้ำโชค
นำโชคครับผม
สีดอนำโชค
ครับสีดอนนำโชค
อืมชื่อดอนำโชค
ครับเพราะว่าช้างอยู่ที่ฝั่งมูลเนาะคุณอ้วน
ครับข้อมูล
จ้า
ไปไม่ถึงครับก็เลยเอามาให้เจ้าของช้างแทนนะครับผม
เอาเจ้าของเอา
จ้า
คุณอ้วนมอบให้นะครับผม
คุณหลายๆจ้า
อ่า
ครับผม
เจ้าของก็ไม่อยู่ใช่ไหมครับคุณยาย
อืมมาอยู่เจ้าของไปต่อทะเบียนรถ
ไปต่อทะเบียนรถ
จ้า
มาได้กี่วันเนี่ย
มาได้เมื่อวานอืม
ครับ
แล้วเราก็จะไปหลายๆเชือกอีกคุณอ้วนเนาะ
ครับ
จ้า
เชือกต่อไปครับ
อืม
เดี๋ยวไปก่อนครับยาย
จ้าอยู่ข้างในนี่ได้
ครับ
นี่คือบ้านทลาดเนี่ยผมอยู่เนี่ย
นี่อ๋อ
จำไม่ได้ป่ะ
เออ
นี่จำผมไม่ได้นี
จำไม่ได้
่
ใครไปจำได้
นี่
คนไหนน่ะ
เม่นเม่นนี่นะ
เอาไอ้นายมันโอ้เดี๋ยวจะชื่อ
ครับ
แต่
โอ้
โอ้เอาขอบคุณ
โอ้
บอกกี่ลูกเนี่ย
หลายๆเออ
ตัดผมแล้วรอแล้วครับจำไม่ได้ครับ
เออ
เออ
คุณอะไร
เดี๋ยวไปไปจะบอก
ครับ เรามาถึง
นะครับ
น้องอะไรครับนี่คุณอ้วน
น้องแป้งครับผม
น้องแป้งครับ
แป้งแป้งโอ้ต้องต้องต้องถ่ายรูปคนนึงนะ
น้องแป้ง ครับน้องแป้ง
ครับน้องแป้งครับเอามาให้
ที่น้องแป้งที่ที่อยู่
บ้านเบรกบ้านเบรก
ครับที่
บันเวงที่ออกหวย
ที่
บ่อยๆบ่
ครับที่ออกที่ออกหวยบ่อยๆครับผมใช่ไหม
เออ
ที่อาจารย์ม้วนบ่
มัน
ครับอาจารย์ม้วน
เฮ้ยไม่ใช่กูหามึง
เออ
อันนี้อาจารย์ม้วนอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ
น้อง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 
อันนี้น้องอาจารย์ม้วนนะครับผม
เออถอยนั่งถอย
อ่ะ
นี่น้อง
ไอ้น้องอาจารย์ม้วนนะครับ
ครับ
เราว่าจะแวะมาดูอาจารย์ม้วนนะครับ
ให้
เออเออ
น้องแป้งครับผม
เออ
ให้น้องแป้งนะครับ แวะมาแจกจ่ายช้าง หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับผม เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะเอาไป แจกจ่ายช้างทราชของเรานะครับ
ว่าติดลูกบ่
โอ้สามีเห็นติดตรงไหนว่ามันติดตรง
น้องแป้งกี่ปีครับเนี่ย
มันยี่สิบตัว
ยี่สิบ
ไม่จำเลยนะ ยี่สิบตัว ตามวยโดยัง
ไปมาแล้วครับผมเอาไปให้กอแก้วแล้ว ทิชช่อนแล้ว
มวยนั่นเด้โลโลมัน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 ไม่ได้ชื่อมัน โล
พี่ดำ
เราจะไป เอาไปให้น้องดอกเหมยนะครับให้ดอกเหมยกับแม่นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเชือกสุดท้ายแล้วก็จะเอาไปแจกจ่ายช้างทราชของเรานะครับที่ ไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นพังคันเงินนะครับ นี่เราก็เอามาแจกนะครับผมน้องช้างอยู่ที่ฝั่งมูลนะครับ ให้คุณอ้วนเป็นผู้แจกจ่ายนะครับ
เอาพี่เอาพี่
เอาเชิญเอา อะไรวะ
ครับ
อันนี้กี่เชือกคุณอ้วน
เชือกเดียวครับผม
เชือกเดียว
ครับผม
แล้วน้องอะไรมีน้องไหม
น้องดอกเหมยแต่ดอกเหมยเอาไปอยู่ที่ศูนย์นะครับผม
โอ้นั้นก็เชือกเดียว
ครับ
ครับ อ่าครับให้ควานรับแทนนะครับผมครับผม
เดี๋ยวขอบคุณทีวีเอฟซีไว้นะ
เอาขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ครับผม
เออ
พอยัง
เรามาถึงเชือกต่อไปครับ น้อง
โพทองครับ
น้องโพทองครับ
ครับ
ครับ
ครับจะมอบ กล้วยครับผมให้กับคุณแม่ ดีครับเอาครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ครับ เออ
ลากินบ่ ลากินบ่
น้องน่ารักมากครับ
มันมันไหม อือนั่นขึ้นรถ
หนังหนามากครับดิ
อ่ะ อ่ะลูกอ่ะเห็นมั้ย
ไม่หิวครับ
พี่มามามา มาพี่พี่พี่มาอะไรมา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 พี่มา
อะไรมา อะไรมาพี่มาลูก
มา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  มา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 
ก็มากล้วย
มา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 อะไรมา
กินกล้วยจะไปกินอะไร
มามามา มาเออ
น้องน้องไม่กินกล้วยครับน้องไม่หิวครับ ชอบอ้อยครับ ครับเราออกจากน้องโพทองมาก็มาให้น้องอะไรเพื่อน
ขันเงินครับขันเงินครับ
น้องคันเงินนะครับผม
ครับผม
ให้ความรับแทนเลยนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ไปที่ไหนต่อครับ
ก็ กลับบ้านครับผม
กลับบ้านเนาะครับเหลือก็ให้น้องๆใต้สะพานน้องคุณอ้วนเนาะ
ครับ ครับผม
ครับเหลืออีกไม่กี่วีครับให้น้อง ทีมงานใต้สะพานเราครับ ครับหลังจากที่ไปแจกจ่ายช้าง เพื่อนบ้านนะครับเราก็เหลือมาให้ ช้างใต้สะพานเราเล็กน้อยนะครับผมเราจะให้คนอ้วนแจกจ่ายให้เพื่อนๆเลยนะครับ <laughs> คนอ้วนสายฮาครับ ที่เหลือก็เอามาให้ช้าง ท่าทรายโอ้ช้างท่าลาดครับขอโทษนะครับผม
ครับ
ให้ควรทัดเอาไว้นะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณไปทางสตรีกลุ่มสตรียูเนสโก นาริตะนะครับญี่ปุ่นนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับที่เมตตาชาวช้างมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้ก็คือป้าทิพย์นะครับป้าทิพย์นาริตะที่ได้เมตตาชาวช้างท่าลาดนะครับ
ครับ
ขอให้จงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับพวกเราก็ยินดีที่เป็นสะพานบุญ
ครับ
ส่งมอบน้ำใจต่อชาวช้างนะครับผมสำหรับ วันนี้เราก็เดินทางกับคนอ้วนนะครับคนอ้วนช่องพายภูผาพังโบวี่นะครับ ได้เป็นสะพานบุญไป
ขอจุบก่อนนะครับผม
ไปส่งมอบกล้วยให้กับชาวช้างของเรานะครับ คนอ้วนมีอะไรกล่าวถึงพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับให้คนอ้วนอวยพรให้ เอฟ ซี สักหน่อยครับ
สวัสดีครับผมก็ขอให้ พี่พี่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภครับผมมีแต่ความสุขความเจริญครับผม เจริญในหน้าที่การงานครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างครับผมทุกประการนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
สวัสดีครับ
ที่เมตตาชาวช้างครับสวัสดีครับ
ครับ